มันเกิดอะไรขึ้นลูก
ช่วยข้าด้วย
แม่จ๋า
แม่ฟังสิลูก
ช่วยด้วยค่ะเขาคนนี้เป็นคนดีช่วยปัทมาเอาไว้ปัทมาออกไปข้างนอกโดนผู้ชายไล่ทำร้ายจ้า
ใช่ มาแม่ ปัทมา
ฮะหนูโดนผู้ชายทำร้าย
หนีออกไปข้างนอก
จ้า
โอ้โหเป็นยังไงบ้างลูกโอ้ย
เฮ้ไอ้แก่ มึงนี่นะเผลอไม่ได้เลย
จะดูแลลูกลูกเป็นยังไงบ้าง
ห่างๆก็ได้ลูกโตแล้วเป็นผู้หญิง
พ่อหนูตรงนี้จังเลยอะ
ไปเลยมึงไปกองตรงนู้น
อีเวนอย่างมึงกูก็หึงนะ อย่าผัวกูยิ่งหน้ามืดอยู่
ลูกไม่เป็นอะไรใช่ไหมลูก
ไม่เป็นไรจ้ะพ่อ
เออ
พ่อหนุ่มคนนี้มาช่วยไว้เดี๋ยวลูก
แต่
แต่พ่อจ๋า
เขา ช่วยลูกเอาไว้
ถามชื่อเสียงสิ
ไอ้หนุ่มน้อย
ว่าไงไอ้แก เอ้า
อะไรนะว่ามันเตี้ย
ก็ตามเรื่องไง
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอก
พ่อมีอะไรหรือเปล่าครับ
เฮ้ย มึงเป็นพ่อแต่เมื่อไหร่
ก็
ชื่ออะไร
ผมมีชื่อว่าวินวัฒน์ครับ
วิญญาวัฒน์
ครับผม
ขอบใจมากแล้วกันที่ช่วยลูกสาวเราเอาไว้
ครับผม
เอาอย่างนี้
พ่อจ๋า
ว่าไงลูก
อะไรลูกปัด
มาคุยห่างๆมาคุยห่างๆแม่หน่อยลูก
เป่าไว้ นี่เดินเล่นมาก เฮ้ยเผลอไม่ได้เลยนะมึงเนี่ย
พ่อ
จะคุยกับลูกว่าไงลูก
คือว่า
ห่างๆก็ได้
ไหนๆเขาก็ช่วยหนูมาแล้วอะหนูอยากได้เขาเป็นครูสอนดาบหนูอะ
อะไรกันลูก
ครูสอนดาบ
พ่อนี่เป็นถึงราชครูจะมาเอาคนอื่นไม่เอาลูกเดี๋ยวพ่อเนี่ยสอนให้ลูกเอง
จริงด้วยลูกปัทมา
ก็พ่อแก่แล้วอะ
จบไหมมึงไปยืนทางนู้นไปกองนู้นเลยมึงอะ
จบเลย
นะแม่นะนะแม่จ๋า
ปัทมา
ถ้าแม่กับพ่อไม่ให้เขาอยู่ในบ้านนะปัทมาจะกั้นใจตายไปนี่แหละ
ฟังแม่ ฟัง เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นคุยกับแม่ก่อนเดี๋ยวนะลูกขอให้แม่ปรึกษาพ่อแป๊บนึงนะปัดนะค่ะพี่ถ้าไม่ยอม
ว่าไงแม่มึง
กั้นใจตายแน่เลยทำไงดีเลี้ยงถนอมกล่อมเกลี้ยงมาอย่างดีได้ไม่ไหนเลยไม่ให้ตอมเอาเป็นว่ายอมไปก่อนแล้วกันไม่งั้นเดี๋ยว
ยอมได้ยังไงเล่า
กั้นใจตายหายใจไม่ออกหายใจไม่ออกเลย ไม่เอาก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องทำก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องทำยอมก็ยอมลูก
เยอะนะจ๊ะ
ยอมจ้ะ
ขอบใจนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่
ยอม
จัดการเองลูก
จ๋า
เดี๋ยวกั้นหายใจอย่าสั่งก๋วยเตี๋ยวนะร้านก๋วยเตี๋ยวเก็บให้หมด
ชื่อว่าอะไรนะ
ผมมีชื่อว่าวิญญวัฒน์ครับ
วิญญาวัฒน์
ไอเรื่องเพลงดาบเพลงทวนผมนี่อันดับหนึ่งแห่งในสำนักเลยนะครับพ่อ
ไม่ต้องหรอกกูเนี่ยเป็นถึงราชครูกูย่อมเก่งกว่ามึงอยู่แล้ววิญญาวัฒน์เอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวจะหาว่าบ้านราชครูผู้เนี้ยแรงน้ำใจ อยากได้เงินเท่าไหร่แล้วก็รีบกลับไปซะไม่ต้องอยู่ที่นี่รู้เปล่า
พ่อหนูจะกินน้ำที่ตายตรงนี้แหละพ่อ
อะไรพูดอะไร
อยู่ก็อยู่วะ นี่ ฟังให้ดี จะอยู่บ้านเนี้ย กินบนเดือน ห้ามขึ้นไปถ่ายบนหลังคาก็แล้วกัน รู้หรือเปล่า
พ่อ รู้แล้วครับ
ทำอะไรเป็นผู้ชายลูกสาวเราเป็นผู้หญิง ให้มันรู้ซะบ้าง คิดเสียก่อนทำไม่ใช่ทำไปที่หลังแล้วค่อยมาคิด
เหมือนพ่อตอนหนุ่มๆมาแล้ว
ไอ้นี่ยอกย้อน เหมือนรู้เหมือนรู้
มึง ก็พูดไป
พี่วิญญวัฒน์จ๋า
โอ้โห
เออ
กูไอ้นี่นั่นแหละ
พี่วิญญวัฒน์น่ะ
นี่ใครเนี่ย
ลูกสาวคนเล็ก
ลูกสาวคนเล็ก
สาวคนเล็กฝาแฝดเจนกีฬา
เผอิญว่า
<laughs> มีอะไรหรือเปล่า
พี่วิญญวัฒน์น่ะมีเสื้อผ้าเสื้อผ่อนมายังจ๋า
เออจริงด้วยลูก
เสื้อผ้าเสื้อผ่อนผมไม่มีมาเลยครับ
ไม่มีเหรอลูกไม่มีเดี๋ยวเอาที่แม่
ไม่มี แม่
ขอบคุณ
พี่
มึงนะ
คุณแม่ด้วย
วิญญวัฒน์จ๋
แม่มึงจัดการเลย
เงินทองเยอะ
า
เรื่องนี้ยกให้
แยะ
พี่วิญญวัฒน์อ่ะมีแปรงสีฟันมีสบู่มายังจ๋า
แม่มึง
แปรงสีฟันสบู่
เออ นั่นสิลูก
มีหรือเปล่าลูก
ผมก็ไม่มีเหมือนกันครับ
ไม่มีมาเหรอลูกไม่มีเดี๋ยวเอาที่แม
ขอ่บคุณครับ
พี่วิญญวัฒน์จ๋า
แม่ใจดี
พี่วิญญวัฒน์อ่ะมีหมอนมีมุ้งมายังจ๋า
ยังไง
มีบอกไหมลูก
หมอนมุ้งก็ยังไม่มีมาครับ
ไม่มีเหรอลูกไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวเอาที่แม่
เอาที่แม่
ขอบคุณครับแม่
แม่ใจดีนะคะพ่อเนาะ
พี่วิญญวัฒน์จ๋า
ว่าไง
พี่วิญญวัฒน์อ่ะอันเนี้ยสำคัญเลยพี่วิญญวัฒน์อ่ะมีเมียยังจ๋า
บ้านมีเยอะ
เมียพี่ก็ไม่มีจ้ะ
ไม่มีเดี๋ยวเอาแม่ลูก
เอาสิ
พ่อ
แม่
แม่
แก่แล้ว
เป็นน้ำพึ่งไปหรอพ่อ
ยังไงฮะ แม่มึงมานี่ดิมานี่
กระดูกกระเดี่ยวหักแล้วมั้ง
เอาไม่ขึ้นแล้วนะไอ้เบลมึงลากกูไม่ดูอายุกูเลยกี่บาท
ทนุถนอมหน่อยแม่เพื่อนแม่ผมเอง จะทำอะไรเนี่ย
ก็เด็กมันไม่มีอะไรมาพอดีลูกติดพันนะพี่ฉันเพลินเฉยๆแหมใคร
จะเพลินเนี่ยเดี๋ยวไปเพลินกับพี่ในห้องไม่ต้องมาเพลินตอนนี้
จ้าขอโทษ
รู้หรือเปล่า
รู้จ้าขอโทษหนูนึกว่าไม่หึงกูหึงเหมือนกันเลย
เดี๋ยว
เกือบตายว่าตีนแล้วกู
พวก แกล้งทำเป็นเล่นหน้าเวทีแบบนั้นแหละหลังโรงก็เรียกป้า
จะฟ้องพี่อ้อ ฟ้องแม่
ทำไม
หัวเราเล่นนะ
มันเหนียวเหรอ
อะไร
หนัง
กูอยากขยับให้พวกนี้จริงเลย ออกมาให้มันเถือ
รู้แล้วนะ
หลุดไปจากแถบ
เออ แล้วห้องพักผมอยู่ตรงไหนอะครับ
ห้องพักอยู่นู่น
แล้วห้องแม่ล่ะ
ไม่ต้องถามเดี๋ยวกูไปหามึงเอง
เอา
ไป
แม่เอา
ไป
เด็กมาถามก็ตอบอ่ะ
เร็ว ไปก่อนนะพ่อ
ไป
เดี๋ยวว่างๆคุยกันนะ
ไป
ไปได้แล้ว
ไป